ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันแนวทางครับเนื่องจาก ได้เห็น หลายๆท่าน พูดถึงค่าสี color profile นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานบนอุปกรณ์ computer นะครับ แล้วก็ในส่วนของ program ปรับแต่งภาพ ที่บางท่านอาจจะเห็นหรือรู้สึกได้เองว่า สีเพี้ยนนะครับ ในส่วนของ Photoshop ก็จะมีอยู่ สองสาม ส่วนหรือว่า สองสาม จุดหลักๆที่ ผู้ใช้งานในแต่ละเครื่องนะครับ ก็ สามารถที่จะตรวจสอบ ในเบื้องต้นด้วยตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Photoshop ที่ผมใช้ก็จะมีอยู่ สอง ตัว นั่นก็คือ Photoshop ซี ซี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นเก่าที่ผมไม่ได้ลบหรือว่าไม่ได้ยืนยันให้ระบบ ลบออกหรือถอนออกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Adobe Photoshop ซี ซี สองพันยี่สิบ เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัว ซี ซี สองพันยี่สิบ ดูนะครับ ซึ่งก็หน้าต่างเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าของใครเป็นหน้าต่างแบบนี้แล้วก็หน้าต่างที่มีแสดงงานที่เคยเปิดนะครับ ที่เคยเปิดล่าสุดหรือว่าเคยเปิดเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ในแสดงอยู่แสดงอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าไม่อยากให้หน้าต่างเวลาที่เปิด program ขึ้นมาแล้วไม่อยากให้หน้าต่างแสดงแบบนี้ก็สามารถที่จะคลิกไอคอนสีฟ้า พี เอส ตรงนี้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ คลิกแล้วก็ หน้าต่างก็จะเป็นหน้าหน้าต่าง program ว่างๆแบบนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับที่เราจะตรวจสอบนะครับ นั่นก็คือเมนูบาร์ด้านบนนะครับ จะมีตรงคำว่า View ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง Proof นะครับ Setup ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกที่ Custom แล้วจะมีหน้าต่างแสดงขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ลองสังเกตดูเลือกเป็นอะไรอยู่นะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวเลือกนะครับ ซึ่งจะมี Adobe Apple อาร์ จี บี แล้วก็ Pro Photo ตัว Pro Photo ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเลือกใช้งานสีจะสดมาก แต่เวลาที่เราเซฟเอาไปเปิดแสดงผล ด้วยค่าสี color profile สีที่เป็นค่าค่ากลางนะครับ นั่นก็คือจะเป็น sRGB ไอ อี ซี หกหนึ่งเก้าหกหก ตรงนี้ สีจะซีดหรือว่าสีจะ drop ไปนะครับ ดังนั้นก็ควรจะตั้งเป็น sRGB หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ อย่างของผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ สีจะใกล้เคียงกันนะครับ โทนสีจะ ออกตุ่นๆนิดนึง เวลาที่เรา จะปรับค่าสีจะให้เป็นจี๊ดจ๊าดเป็นสดเป็นอะไรก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ ภาพที่แสดงต่อหน้าของเราก็จะสีจะสดนะครับก็จะมีผล แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวลองตั้งเป็นตรงนี้ดูก็ได้นะครับตั้งเป็นตรงนี้แล้วก็กดยืนยันโอเคจากนั้นก็เอาภาพหาภาพใดๆเข้ามาสักภาพหนึ่งนะครับภาพนี้ภาพนี้จะเป็นภาพที่ผ่านการปรับแต่งมาแล้วแต่ แต่ก็ยัง ไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เวลาที่เราปรับแต่งภาพแล้วอาจจะมองไม่ ไม่ออกชัดเจนมากนักว่าสีควรจะสดมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ เท่าที่ผมเคยทดสอบได้ลองใช้นะครับก็รู้สึกว่าเวลาที่ปรับนิดนึงก็สีจะสดมากนะครับ สีจะสวยมากแต่เวลาเซฟออกไปเป็น sRGB แล้วสีจะ drop ลงไปนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ เลือกค่าสีเป็นเป็น Adobe RGB เหมือนเดิมตรงนี้นะครับผมจะใช้เป็น Adobe RGB หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับแล้วก็การปรับแต่งภาพก็สามารถที่จะปรับแต่งได้นะ จะปรับเป็นความสว่างเป็นจะปรับ curve นะครับก็ ปรับเล่นได้ตามสะดวก แบบนี้นะครับก็ color balance นี่นะครับ ประมาณนี้ นี่รู้สึกว่าภาพจะเป็นภาพจากโทรศัพท์มือถือเป็นภาพที่เป็นภาพของกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับที่ผมใช้ เอามาปรับแต่งดูนะครับ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือเมนูบาร์ที่คำว่า edit นะครับแล้วก็ ลงมาตรง color setting ตรงนี้นะครับ color setting ตรงนี้นะถ้าในส่วนของการตั้งค่าเห็นครับตรงนี้จะเขียนว่า North America General นะครับแล้วก็ส่วนของ Working Space ตรงนี้จะถูกเลือกเป็น ไอ อี ซี หกหนึ่งเก้าหกหก แล้วก็จะมี ซี เอ็ม วาย เค ตรงนี้จะเป็น ยู เอส Web นะครับจริงๆเราก็ เราควรจะเลือกเป็น Custom นะครับแล้วก็เลือกตัวนี้ให้เป็น sRGB จากนั้นส่วนตรงนี้ก็ควรจะเลือกเป็น ยี่สิบเจ็ด หรือหรือ สามสิบเก้า นะครับ ถ้าที่เคยเจอที่เห็นข้อมูลแนะนำกันไว้ก็คือเขาจะให้กำหนดหรือเลือกในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น ยี่สิบเจ็ด ถ้ารุ่นเวอร์ชันเก่าๆกว่านี้ก็จะเป็นจะมีแค่ ยี่สิบเจ็ด แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันที่ใหม่ขึ้นมานิดนึงจะมีตัวเลือก สามสิบเก้า ขึ้นมาด้วยนะครับก็ให้เลือกเป็น สามสิบเก้า แล้วก็กดโอเคนะครับแล้วก็ไปที่เมนูบาร์นะครับ Edit จากนั้นก็มาที่ Assign Profile ตอนนี้ Working Space จะถูกเลือกเป็น เป็น อาร์ จี บี ไอ อี ซี นะครับ แต่ผมจะ กำหนดใหม่เลือกเป็น Adobe หนึ่งเก้าเก้าแปด แบบนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค ส่วนตรง Convert หลังจากที่ปรับแต่งภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาที่เราจะ Export ไฟล์ออกไป ถ้าเป็นการปรับแต่งภาพที่ลงตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น ก็ควรที่จะมาที่เมนู Edit แล้วก็มาที่ Convert to Profile ตรงนี้สำคัญมากๆก็คือควรจะเลือกนะครับ เราต้องเข้ามาตรวจสอบแล้วก็เลือกให้เป็น sRGB อันนี้จะเป็นค่ากลางนะครับ จะเป็นค่ากลางที่ใช้แสดงภาพบนเว็บบนหน้าจอ computer หลักๆทั่วๆไปทั่วโลกที่ใช้กันอยู่นะครับ เราก็เลือกให้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วกดยืนยันโอเค ทุกๆครั้งนะครับ ก็ก่อนที่จะ Export ไฟล์ก็ควรที่จะมาที่ Edit แล้วก็มาที่ Convert to อันนี้อันนี้จะหมายถึงในส่วนของมีการตั้งตั้งค่าหรือว่ากำหนด ตั้งค่า โปรไฟล์สีเป็น sRGB ไอ อี ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งผลที่จะมีก็คือถ้าเราคลิกที่ไฟล์แล้ว Save As นะครับ Photoshop ซี ซี สองพันยี่สิบ จะแสดงหน้าต่างเป็นแบบนี้ ซึ่งจะมีคำว่า Save to Cloud Document ถ้า Cloud Document คือจะซิงค์ข้อมูลขึ้นไปไปที่ Cloud ของ ไอ ดี Account ที่เราใช้งาน ถ้าเราจะเซฟลงเครื่องของเราหรือหรืออุปกรณ์เราต้องมาเลือกตรงนี้นะครับ Save on your computer ยืนยันนะครับ หน้าต่างที่แสดงตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นไฟล์ JPEG อยู่แล้วก็ไม่มีผลอะไร แต่ถ้าเป็นไฟล์ Photoshop นะครับ ซึ่งจะเป็นประมาณนี้นะครับ เราต้องมาดูตรงนี้ด้วยว่าค่าโปรไฟล์สีอันนี้จะเป็นตามที่เรากำหนดไว้ นั่นก็คือ sRGB ไอ อี ซี หกหนึ่งเก้าหกหก ขีด สองจุดหนึ่ง นะครับ เราก็มาเลือกสกุลไฟล์นะ เป็น JPEG เป็น TIFF ไฟล์ก็ว่ากันไป แล้วก็ เราก็ยืนยันโอเค เซฟแบบนี้นะครับ จะมีหน้าต่างในส่วนของ JPEG Option แสดงขึ้นมา ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกค่า Quality เป็น สิบ เป็น เก้า เป็น สิบเอ็ด หรือเป็น สิบสอง ก็ตามสะดวก แล้วก็ตรงนี้ควรจะดู ถ้าถูกติ๊กเลือกตรงนี้ก็มีผลนะ เพราะฉะนั้นก็คือให้เลือกตรงนี้ไว้นะครับ ให้เลือก Standard ไว้นะครับ แล้วก็จะ สิบสอง ถ้าเห็นว่าใหญ่ไป เราก็ปรับลดมาเป็น สิบนะครับ ก็จะ สองร้อยกว่า K อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็มีผลนะครับ ปรับลด แต่ไม่น่าจะต่ำกว่า เก้า นะ ถ้า เจ็ด อาจจะดูเล็กไปนะครับ แต่ไฟล์ใหญ่ภาพภาพใหญ่เหมือนเดิม กว้างคูณยาวเท่าไรก็ก็มีค่าเท่าเดิม แต่ ในส่วนของ ความจุหรือว่ากี่เมกะไบต์หรือกี่เคกะไบต์อะไรพวกนี้นะครับก็ก็มีผลนะ อันนี้ถ้าภาพที่ใช้งานทั่วๆไปก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้า หรือ สิบเอ็ด นะครับ แต่อันนี้ผมก็จะยืนยันเซฟเป็น ที่ สิบสอง เลย Quality Maximum เลยนะครับ แล้วก็ยืนยัน แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดใน program Photoshop ซี ซี สองพันสิบแปด ดู ซึ่ง ซี ซี สองพันสิบแปด ผมจะกำหนดเลือกไว้แล้ว ตอนนี้ถ้าไม่มีภาพเข้ามาจะไม่สามารถดูสอง สองบรรทัดล่างได้นะครับ สองบรรทัดถัดลงไปถัดลงล่างนะครับ จะดูได้แค่ color setting ซึ่ง color setting ที่ผมกำหนดไว้ตัวนี้ผมจะกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็เลือกเป็นตัวนี้แล้วก็ก็ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น Adobe RGB หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ เดี๋ยวยกภาพตัวอย่างก็คือภาพนี้เหมือนเดิมนะครับ เอามาใส่ภาพนี้ที่เซฟไว้เมื่อสักครู่นี้นะ นี่นะครับจะเห็นว่ามีค่าความสว่างที่แตกต่างกันไปนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ สีสดสีเขียว ตรงนี้จะมีสีเขียวเด่นออกมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟล์เดิมต้นฉบับสีออกจากตุ่นๆนิดนึงเห็นไหมฮะ ตรงนี้จะไม่เขียวมาก ส่วนตรงนี้สีเขียวจะเด่นเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเด่น แบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็คงเดิม นะครับถูกเลือกไว้อยู่แล้ว ส่วนนี้ที่เราจะต้องมาดูนะครับ ก็มีการปรับแต่งแล้วก็ลองมาดูตรงนี้ว่า ค่า setting นี่นะครับ ส่วน Archiving Profile Archiving Profile ก็จะเป็นเพราะฉะนั้นก็มาเลือกให้เป็นตัวนี้ แล้วนี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับว่า ว่า อันนี้เอาเป็น Photo Pro Photo เห็นไหมครับ สีจะสดสว่างขึ้น แล้วก็เอาเป็น sRGB นะครับ สีจะออกตุ่นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น ถ้ากลับไปเป็น Pro Photo จะสดขึ้นมา แล้วก็ เลือกไปให้เป็น อาร์ จี บี หนึ่งเก้าเก้าแปด Adobe RGB หนึ่งเก้าเก้าแปด แล้วก็กดยืนยันนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นค่านี้ละ เป็นค่าตัวนี้นะครับ ไปลองปรับแต่งภาพ New Solution Color Balance นะ New นะ New Solution ประมาณนี้นะครับ เมื่อปรับแต่งเรียบร้อย นะครับ เราก็ก่อนที่จะ Export ไฟล์ก็มาคลิกที่ Edit อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาเป็น Convert to นะครับ จากนั้นก็มาตรวจดูว่าเราเลือกเป็นค่านี้นะ แต่ถ้าใครไม่อยากทำแบบนี้ซ้ำซ้อน ก็แนะนำว่าให้ไปที่ในส่วนของ Arching Profile ตัวนี้นะครับ ก็ให้เลือกเป็น sRGB นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ในส่วนนี้ที่ค่าที่แสดงก็คือเนื่องจากว่า convert to เลือก เลือกให้เป็น Profile sRGB ไอ อี ซี หกหนึ่งเก้าหกหก ขีด สองจุดหนึ่ง จากนั้นก็คลิกที่ไฟล์แล้วก็ Save As ว่า Photoshop ซี ซี สองพันสิบแปด จะแสดงคนละแบบกับ ซี ซี สองพันยี่สิบ ซึ่ง สองพันสิบแปด เมื่อเราคลิกที่ Save As แล้วหน้าต่างปลายทางที่จะเก็บไฟล์ก็จะแสดงขึ้นมาแล้วตรงนี้นะครับก็ จะมีรายละเอียดบอกให้เราเห็นว่าเป็น sRGB ไอ อี ซี หกหนึ่งเก้าหกหก ขีด สองจุดหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ก็ยืนยันว่าถูกต้องตามนี้ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการแสดงหรือว่าการเลือกนะครับในส่วนของของการ Save As แต่ถ้าเป็น Save for Web เลยค่าสีก็จะเป็น sRGB ไอ อี ซี หกหนึ่งเก้าหกหก เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ บางท่านอาจจะติดตั้ง program ใช้งานมานานนะครับ ผมเองก็เพิ่งได้เข้ามาดูเมื่อเช้านะครับ เราก็รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่าต่างๆ บางอย่าง อาจจะเป็นในขั้นตอนของระบบ program อัปเดตนะครับ เนื่องจากผมเช่าใช้งานนะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่าบางอย่างในระหว่างที่ โอ เอส หรือระบบปฏิบัติการมีการอัปเดตอันนี้ แค่คิดว่าในความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าปกติจริงๆผมก็จะเลือกเป็น Adobe RGB หนึ่งเก้าเก้าแปด ไว้ก่อน เพราะว่า ไฟล์ภาพต้นฉบับกล้องถ่ายภาพที่ผมใช้ผมจะเลือกใช้เป็นค่าสี Adobe RGB หนึ่งเก้าเก้าแปด จะไม่ได้เลือกเป็น sRGB ไอ อี ซี นะครับ ซึ่งกล้องกล้องก็จะมีตัวเลือก ค่าโปรไฟล์สีที่เราจะใช้นะครับ ถ่ายเป็นไฟล์ RAW นะครับ สีจะออกตุ่นๆ แล้วเอามาไว้ปรับแต่ง ก็รู้สึกว่าจะมีการยืดหยุ่นได้ดีกว่า อันนี้ก็ลองสังเกตกันดูเอาเองในแต่ละครั้งที่ใช้งานนะครับสำหรับคนที่ใช้งานถ่ายภาพกล้อง ดี เอส แอล อาร์ แล้วก็มีการปรับแต่งภาพนะครับ แต่ถ้าคนที่สร้างสรรค์งานด้วย program บนอุปกรณ์ computer หรือโน้ตบุ๊กก็เน้นไว้แค่เพียงนี้นะครับว่าค่า color profile สีที่จอของเรานะครับ ที่ตัวอุปกรณ์เราได้เลือกใช้เป็น sRGB ไอ อี ซี หกหนึ่งเก้าหกหก แล้วหรือไม่อย่างไรสำหรับ Windows ก็คลิกขวาแล้วก็คลิกขวาที่หน้าจอ Desktop นะครับ แล้วก็เข้าไปในส่วนของ Display เพื่อที่จะไปเลือกการตั้งค่านะครับว่าเราจะต้องเลือกค่าโปรไฟล์สีให้เป็น sRGB ไอ อี ซี หกหนึ่งเก้าหกหก นะครับ นั่นจะเป็นค่าโปรไฟล์สีที่เป็นค่ากลางนะครับ ในส่วนของเครื่อง Mac ไปที่รูป Apple นะครับ รูปสัญลักษณ์ Apple คลิกซ้ายแล้วก็เลือก About นะครับ เลือก About Sheet จากนั้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาก็ไปที่ Display นะครับ แล้วก็คลิกที่ Display Preference นะครับ คลิก คลิกหนึ่งครั้งหน้าต่างนี้จะแสดงขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเลือกตรง Color แล้วก็ดูว่าคือถูกเลือกใช้งานอยู่นี่นะครับ แต่ถ้าของท่านใดไม่ได้เลือกใช้งานอยู่ อาจจะเป็น Apple หรืออะไรพวกนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวนี้ Adobe อาร์ จี บี หรือ Apple อาร์ จี บี อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าถูกเลือกไว้อยู่แบบนี้นะครับ ก็ก็ให้เปลี่ยนเป็นเป็นตัวนี้นะครับ ไอ อี ซี sRGB ไอ อี ซี หกหนึ่งเก้าหกหก ให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ในส่วนของ Apple ไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่ดับเบิลคลิกเลือกแล้วก็ปิดหน้าต่างไปเลย ระบบก็จะจำไว้เลย แต่ถ้าเป็นถ้าเป็น Windows รู้สึกว่าอาจจะต้องมียืนยันมีอะไรสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่หน้าเครื่อง Windows นะครับ ผมจะมีอุปกรณ์ พี ซี Windows อีกเครื่องหนึ่งซึ่งจะอยู่ที่ห้องนะครับ นี้จะเป็นการใช้งานบนอุปกรณ์ MacBook ซึ่งก็จะเป็นการพกติดตัวเคลื่อนที่นะครับ ในระหว่างที่ทำงานต่างจังหวัดนะก็ลองไปดูนะครับ ผมเองผมก็เพิ่งได้เข้าไปสังเกต รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าของท่านใดที่รู้สึกว่าอยู่ๆแล้วสีเพี้ยนนะครับ ก็เบื้องต้นลองไปตรวจเช็คไล่เช็คตามนี้ดูก่อนนะครับ อาจจะเป็นช่องทางที่แนวทางเบื้องต้นที่แก้ไขหรือใช้งานนะครับผมก็ฝากกันไว้แต่เพียงนี้นะครับ ถูกอกถูกใจอย่างไรก็คอมเมนต์ทักทายกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผม YouTube Channel Lifestyle สาระมีนะจ๊ะนะจ๊ะ บ๊ายบาย ปูนปูน